ก็ รถไปซ่อมมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่ามันเสียที่ balancer นะมันก็เลยทำให้สั่น อ่าตอนนี้รถเนี่ยถ้าฟังเสียงดูมันไม่สั่นแล้วนะมันมันไม่สั่นขึ้นขึ้นถังน้ำมันแล้ว แต่ว่า อ่ามันวิ่งไม่ออกนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเดิมๆมันลูกห้าเก้าหรือห้าเจ็ดไม่แน่ใจเจ้าของบอกนะ แล้วทีนี้เนี่ย เจ้าของก็ เปลี่ยนเป็นลูกห้าสามก็คือน่าจะเป็นลูกเดิมแหละห้าสาม มันก็เลยวิ่งไม่ออกนะครับ อย่างที่บอกมันมันยังวิ่งไม่ออกนะเพราะว่าน่าน่าจะเพราะลูกลูกมันเล็กด้วยแหละเพราะว่าลูกห้าสามมันก็เดิมๆแล้วดูท่อ ท่อเป็นท่อสูตรแล้วท้องใหญ่มาก แบบนี้นี่น่าจะต้องแบบ ต้องทำเป็นร้อยห้าสิบซีซีอะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูท่ออีกทีว่ามันขนาดไหน นี่นะมันวิ่งไม่ออกครับมันมันวิ่งไม่ออกจริงๆเลย เสีย เออมันวิ่งไม่ออกจริงว่ะบัง น่าว่าตรงตรงใส่โลกเดิมมันรับนะ โลกอาเก่า บอกมันบอกบอกเจ้าของรถว่าไอไอเอาเสื้อกับโลกเดิมรับมาจ้ะ เออวิ่งไม่ออกเลยเบอ เสียกล้องเลยนะแต่ว่า แต่ว่าพวกช่วงช่วงล่างดีมากนะคันนี้เมื่อตะกี้กับอ่าลงหลุมเนี่ยโชคโชคหลังนิ่มมากโชคหลังดีมากเนื้อดีเลยแหละโชคหลังเนี่ยดูท่อครับ นี่ดูท่อไหมป่องเบลเลอร์เลย เพราะว่าแกใส่เสื้อเดิมลูกเดิมนะแกบอกเดี๋ยวลองลองโทรไปบอกเจ้าของรถให้เอาเสื้อ อ่าห้าเก้ากับลูกห้าเก้ามาใส่กลับดีกว่าไม่นั้นมันวิ่งไม่ออกจริง แต่ช่วงหลังนิ่มนั่นนะฟังนะ
โชคดีโชคดี
โชคดี นี่ก็น่าแบบโชค ไอ้ยป้านัด
อย่างไม่ไม่ อย่างไม่โชคไม่มันก็
ยังไงกันเลยนะปะ กล้องผมนะเบอร์กันโน่เดี๋ยวนั้น ลงลุ่มทิ้งปักปักปักเลยดัง เนี่ยต้องตามให้จงลางนิ่มปะเนียครับร้อย อืม ผลปรากฏว่าคันนี้ หายสั่นเป็นที่เรียบร้อยนะสรุปก็คือ balancer นะครับ mark balancer ไม่ตรง แค่นั้นจริงๆครับที่มันทำให้รถสั่น ดูด้านนี้ นี่ฮะอยู่ด้านนี้ นี่ mark balancer แค่นั้นนะครับที่ไม่ตรง แค่นั้นจริงๆทำให้สั่น นิดเดียวนี่เลยนะ
คิดว่า ที่คิดว่าอันเดจริงอันต้องทักเกียร์เลยขนาดทักเกียร์ไม่กระชากได้เลยนะ
อืม แบบ มันไม่ไม่จากอะไรเลยมันไปนิ่มๆอ่ะตึงกับตันตันเลย ก็ ตอนซ่อมก็แกะด้านด้านนี้ใช่ไหมบางบางสัน
ว่าฮะ
แล้วก็เลื่อน mark balancer ให้ตรงก็หายสั่นเลยครับไม่ไม่ไม่สะเทือนขึ้นถังแล้วก็ไม่สั่นขึ้นมือแค่นั้นเลย แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องวิ่งไม่ออกเนี่ยครับ รอบลากได้ไม่สุด ขับได้ช้าเหมือนเดิมแต่แค่มันไม่สั่นแค่นั้นแล้วนะครับ แต่คันนี้ผมว่าถ้าเกิดว่า ลูกเสื้อสมบูรณ์พร้อมด้วยท่ออันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งดีอยู่นะบางนะ
เนี่ยก็ว่าโทรรถตรงนะมันอันเนี่ยนะ เย้ยกันเนี่ยนะสายโทรนั่นนะให้มันผ่าเตือนลงมา โก้เย้ยกันเนี่ยนะ
เอาเอาเอากันนู้นมาได้เลย เดี๋ยวผมไปดูคันของผม
เออ
บอกเลยว่า
เด็กจีน
เจอเจอกันนู้นเนี่ย กันนี้วิ่งวิ่งกว่า แต่ว่าน่าน่าจะเป็นเพราะคันนั้นไม่ไม่สมบูรณ์ด้วยแหละแต่ถ้าเกิดว่าเอาละคันนี้เนี่ยเอาไปสภาพแบบนี้เลยถ้าวิ่งกับคันนั้นอ่ะผมว่าคันนี้จะวิ่งได้ดีกว่า คันนี้เครื่องสมบูรณ์นะแต่ว่า อะไรส่วนควบมันไม่สมบูรณ์แค่นั้นเอง แล้วก็ช่วงล่างคันนู้น ดีกว่านิ่มกว่าคันนี้เนี่ยแข็งเลยปักๆเลยคืออันนี้เป็น แบบสำหรับ เหมือนเขาทำมาทรงแบบวิ่งวิ่ง quarter mile นั่นเองนะครับวิ่งทางตรง แต่ว่าถ้าเอาละถ้าคันนี้ส่วนควบอะไรปกติไปวิ่งกับคันนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าคันนี้ทิ้งเลยนะ ถึงว่าจะคันนี้จะเป็นท่อเดิมก็เถอะ แต่คันนู้นมัน รอบลากได้ไม่สุดแล้วขับมันตันเลยมันตันมันมันตัน ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน บางแล้ว
ไป
ถ้า
ไอ้นี่เราเคยเจอเลยเราบอกว่า
สตาร์ทแหล่งเปล่ามัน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 ขึ้นไหม
เลยเลยแต่ว่าลุงยิงรถไม่ไป ไม่แต่หายแล้วใช่ไหม หายแล้วไม่ตายเลยไอ้นี่มัน
เออมันไม่มันไม่สั้นแต่มันไม่วิ่ง
เดิมๆขี่ได้ขี่ได้ ขี่ได้ปกตินี่รถเดิมๆเราไม่ไม่รู้เนี่ย
เออเห็นเลย
มันเครื่องกันนี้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 กันเอาไว้เรียน
นี่ฮะมันก็เป็นแบบนี้แหละครับผม
เอาเรียนไหม
สตาร์ทเปล่าๆอ่ะ
อันนี้
อ่า บิดได้สุดเลยรอบได้สุดเลยแต่ว่าพอใส่เกียร์แล้ววิ่งลงถนนเนี่ยมันมันตันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร จอดไม่ใส่เกียร์
ไปเลยกัน
บิด ได้รอบสุดสุดๆเลยแต่ว่าพอ
ไป นี่เอาเวฟมันไป ไอ้เบ้านี่ปักกิ่งตัวเดียวนะเดี๋ยวไป
ลงวิ่ง มันกลับตัน
กาแฟเหรอนี่เราอยู่กินนั่นเลย
หลายเรื่องจริงครับรถสองจังหวะนี้ผมเห็นแล้ว มาละสรุปก็แค่นี้แหละครับเดี๋ยว
ซื้อซื้อมา ห่อห้าบาทซื้อมาหกห่อมันแปดสิบบาท
เดี๋ยวเจ้าของจะเอาเสื้อ อ่าอีกชุดหนึ่งกับลูกอีกชุดหนึ่งมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวิ่งออกหรือเปล่าเดี๋ยว คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม